สวัสดีครับผม Mister Flower ครับผม วันนี้อยู่ที่เอกะฟาร์ม เอกะ แฮปปี้ฟาร์ม แม่ริมเชียงใหม่ครับผม อา อยู่ในดงพิทูเนียข้างหน้าข้างหลัง ประมาณพันต้น <laughs> แล้วก็ทางเอกะเขาก็ ปลูกได้หลายแบบหลายสไตล์มากครับผมเดี๋ยว Mister Flower จะแนะนำไปทีละกระถาง ไม่ทีละกระถางนะเอาง่ายๆก่อนแล้วกันขี้เกียจเดินไปไกลนู่น <laughs> ข้างหน้านู่น พิทูเนียนี่เป็นอะไรที่ปลูกสนุกมากครับผมด้วยสีสันของดอก ที่งดงาม สายพันธุ์เอกานี่จะดอกใหญ่เลื้อยครับสวย นี่ก็สวยครับสีสังเกตที่ดอกครับผม ยาว ใหญ่ยาวเลื้อยสวยครับผมสายพันธุ์เอกะ ดูต้นนี้ครับเป็นการผสม ระหว่างเวอร์บิน่า สีอ่อนกับ สีม่วงอ่อนปนสีขาวแล้วก็สีชมพู พิทูเนียสีชมพูครับดอกใหญ่ แขวนก็สวยครับตั้งก็สวย ปลูกลงดินก็สวย ส่วนนี้สีขาว พิทูเนียสีขาวแล้วก็เวอร์บิน่าสีขาวแล้วก็ตามไปด้วยเวอร์บิน่าสีชมพูอ่อนนะครับผม โอ้ ไอเดียเจ๋งสวย แต่ Mister Flower จะเจ๋งกว่านี้ที่บ้านมีเยอะแยะ จะปลูกห้าต้นรวมกันเลย <laughs> เออไม่เอาแต่เวอร์บิน่าแต่ถ้า คิดว่าจะปลูกอะไรดี กับพิทูเนียเพราะมันไปกันได้นี่ก็ต้องเป็นเวอร์บิน่าครับผมแล้วก็มีลายโรบิเลียนี่ครับผมทนแดดเหมือนกัน ส่วนเวอร์บิน่านี่ก็โอ้สุดยอดของทนแดดขยายพันธุ์ก็ง่ายปักกิ่งชำ ส่วนนี้ เป็นพิทูเนียสีชมพู ผสมผสานไปด้วย เวอร์บิน่าสีชมพูเวอร์บิน่าสีม่วงครับผม ก็เป็นไอเดียอีก อีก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 ที่น่าลองครับผม ส่วนนี้ ก็จะปลูกสองต้นรวมกันเลยครับผม พิทูเนียสองต้นสองสี ก็จะได้มาแบบสองสีเอาสามสีก็ได้สามสี <laughs> เดี๋ยว Mister Flower อยู่ที่บ้านจะปลูกห้าสีรวมกันในหนึ่งกระถางเลย <laughs> มันจะเป็นยังไง ส่วนนี้จะเป็นสีแดง ผสมไปด้วยสีม่วงครับผม ส่วนนี้สีเดียวๆดอกใหญ่ โอ้ แนะนำไม่ไหวครับเยอะ นี่สีแดงสีม่วง ส่วนฟากนู้นก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างเวอร์บิน่าแล้วก็โรบินา โรบิเนียแล้วก็ โอ้หลายอย่างผสมผสานกันได้ครับผมไปกันได้พวกต้น เอ่อ พิทูเนียเวอร์บิน่าโรบิน่าเอ่อ อีกหลายอย่างครับผม เดี๋ยว Mister Flower จะทำปลูกแบบสไตล์ Mister Flower ให้ดู จะไม่ได้เอาผสมผสานแบบนี้ <laughs> มันมีเยอะแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม โอเคครับผม กลับมา Mister Flower ไปเลือกดอกไม้มา ได้พิทูเนียมา สายพันธุ์นี้ที่บ้าน Mister Flower ก็มี <laughs> ชอบ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายครับผม ทนแดด อู้สุดยอด แล้วก็ได้ต้นเจอราเนียมมาครับผม ดูครับ โอ้โห ดอกใหญ่มาก มีหลายสีด้วย เลือกเอาสีชมพูมาเพื่อให้มันตัดกับสีชมพูอ่อน แล้วก็เลือกต้นวอวีน่าสายพันธุ์นี้มาครับผม จำชื่อไม่ได้หรอก <laughs> มีเยอะแยะมากมายหลายสายพันธุ์ อ่ะ จะปลูกลงในกระถาง แบบไม่เหมือนของเอกะเขาหรอกครับผม <laughs> สไตล์ Mister Flower ต้องแปลก อ่ะ อุปกรณ์การปลูกของเอกะเนี่ยมีไม่เยอะนะครับผม น้อยมาก มีกาบมะพร้าวสับ แล้วก็ <laughs> ขุยมะพร้าว มีแต่เส้นใยเหรอครับผม คลิปที่แล้วบอกว่ามีดินไม่มีดินนะครับผม มีแค่ขุยมะพร้าวห่วยๆ พูดตรงๆ <laughs> มีแต่ใย แล้วก็กาบมะพร้าวสับ แค่นั้นแหละครับ เขาผสมไปด้วยเครื่องโม่ให้เข้ากัน วัตถุสามอย่าง มีทรายเล็กน้อย แล้วก็มีสำคัญสุดคือเฟอรัสซัลเฟตหรือว่าธาตุเหล็กอะครับผม เพราะว่าเขาต้องใส่ต้นไม้ทุกชนิดจะชอบขาดธาตุเหล็กครับผม สังเกตได้ให้ ต้นไม้ถ้าขาดธาตุเหล็กเนี่ยใบจะซีดนะครับผม มันจะสีซีดๆออกเหลืองๆจนยอดแล้วก็ลามไปทั่วนะครับ คืออาการขาดธาตุเหล็ก เอฟ ซี บางท่านบอกมา แนะนำให้ไปก็ไม่ยอมทำตาม บอกว่าขาดไนโตรเจนไนโตรเจน <laughs> เติมแต่ไนโตรเจนเข้าไป มันไม่ใช่ครับผม ขาดธาตุเหล็กนะครับผม หรือมีปัญหาอะไร คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ว่าต้นไม้มันเป็นอะไร Mister Flower ก็เรียนรู้จากเอกะเขาหรอกครับผม แล้วก็นำไปแนะนำอีกทีหนึ่งอ้าวมีเจอราเนียมมาก่อน โอ้ชอบเลย ขยายพันธุ์เห็นอยู่ในคลิป YouTube ไม่เคยทำหรอกครับผม โดยการปักกิ่งชำก็ง่ายๆ <laughs> แต่ว่าไม่ค่อยทนแดดเท่าไหร่หรอกครับผม ชอบแดดอ่อนๆแบบนี้ครับผม หรือว่าแดดร่มลำไรนี่ฮะ ตั้งข้างหลังเลยครับผม โอ้ แค่ต้นเดียวนี่ก็ โอ้ สวยงามเหลือเกิน แล้วคุณจะหลงไหล อ่า ต้นเจราเนียมเหรอครับผม มาพิทูเนียเราจะใส่ข้างหน้าให้ย้อยลงไปเวลายาว แต่จริงๆตัดตรงปุ๊บตัดตรงข้างนี้ออกนะครับผม เพื่อไม่ให้มันไหลมาทางนี้ แต่จะมันจะเลื้อยไปหากันแล้วล่ะครับผม แต่ไม่เป็นไร พวกนี้หลบหลีกได้ <laughs> จะอยู่ด้วยกันได้ นี่ฮะ โอ้ เอามาข้างๆหน่อยนึงดิเราจะใส่พวกตระกูลเดียวกันไม่ตระกูลเดียวกันละพวกเลื้อยแบบพอๆกัน คือ เอ่อเวอร์บิน่าครับผมอู้ดอกแปลกมากที่สวย หาท้องตลาดยากครับต้องของเอกะ ใส่เข้าไปข้างๆ พยายามหากระถางใหญ่ครับผมถ้าต้นใหญ่ถ้าต้นเล็กเนี่ยโอเค นี่ครับผม เดี๋ยวจะเลื้อยพันกันนัวเนียเหลือแต่ เจราเนียมนะครับไม่เลื้อย แค่นี้นะครับง่ายๆ แล้วที่เหลือก็คือใส่ วัสดุปลูกเนี่ยลงไป Mister Flower ไม่เรียกดิน <laughs> มันไม่มีดิน มีแต่ทรายขุยมะพร้าว แล้วก็กาบมะพร้าวสับ คือปลูกดอกไม้ในกระถางนี่ทำยังไงก็ได้ครับขอให้มันร่วนซุย เราไม่มีธาตุอาหารอะไรไม่เป็นไรที่เหลือเป็นหน้าที่ของปุ๋ยเอาครับผม นี่ครับจัดระเบียบหน่อยนึง ใบ เหี่ยวๆแห้งนะต้องเด็ดทิ้งบ่อยๆนะครับผมเหมือนพิทูเนียเลยครับผม พวกต้นเบอร์บิน่า หรือว่าต้น เจราเนียมนี่เหมือนกันครับผมต้องเด็ดดอกที่ห้องแห้งๆออกบ่อยๆจะได้สวย ดอกใหม่เร็วๆแล้วก็ได้สวยงามครับไม่รกรุงรังไม่เป็น ไม่มีแมลงและโรคมาอาศัยอยู่ การจะปลูกดอกไม้ที่สวยเนี่ยมันต้องใช้ความพยายามสูงนะครับความรักสูง ถ้าปล่อยทิ้งๆขว้างๆไม่นานก็ตาย <laughs> ถ้าดูแลมันดูแลรักษาความสะอาดบ่อยๆ ก็จะได้ ดอกไม้ที่สวยงามอยู่ตลอดเวลาครับเหมือน Mister Flower ทำคลิปบ่อยๆเกี่ยวกับพิทูเนียพิทูเนียนี้ก็จะเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากเลยครับผม ในการเด็ดดอกแห้งๆออก ถ้ามันแห้งคาเลยเจอหมอกเจออะไรเข้าไปก็จะเป็นเชื้อราแล้วก็โรคแมลงเริ่มตามมาแล้วครับพวกเพลี้ยพวก สารพัด โอเค ได้แล้วครับผม ง่ายๆ simple simple ในถัง <laughs> ถังอลูมิเนียม ก็ถังถังสแตนเลสครับผมก็สวยงาม โอเคนะครับผมแต่เดี๋ยว Mister Flower จะพาไปดูไอเดียต่างๆในการปลูกพิทูเนีย ไม่ว่าปลูกลงดินปลูกแขวนปลูกอะไรยังมีมากมายเลยครับผม ตาม Mister Flower ต่อสักครู่ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นไอเดียแบบไอเดียหนึ่งของเอกาเขาครับ ทำขาเหล็ก แล้วก็ใช้พิเนีย ปลูกเลยครับผมแขวนไม่ได้แขวนนะครับผมเหล็กสองข้าง เอาพอสวมลง ก็จะได้แบบอู้ สวยงามตั้งที่บ้านไม่เปลืองเนื้อที่อะครับผม เดี๋ยวไปดู ที่อื่นอีก โซนนี้ยาวไปจนถึงนู่นนะครับมันก็เป็นพิทูเนีย ปลูกลูกเล่นแบบนี้ก็ได้ครับแต่ต้องมีพนักงานมานั่ง เก็บใบเช้าเย็นเก็บดอกแห้งออก <laughs> เช้าเย็น ปัญหาหลัก <laughs> คือไม่โล่งเอง ก็เรียงเป็นสีเป็นสีไปก็ดูสวยงามอะครับผม ใครขาดเหลืออะไรไปเอาบ้าน Mister Flower มีเป็นพันต้นพิทูเนียทั้งนั้น <laughs> ยาวเดี๋ยวไปดูอีก ส่วนนี้เป็นไอเดียเจ๋งที่สุดเท่าที่เท่าที่ Mister Flower เคยเห็นของเอกะ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เป็นทาวน์เฮาส์ <laughs> คอนโดสูงไปเลย ใช้เหล็ก ทำเป็นชั้นเป็นชั้นไปแล้วก็วางพิทูเนีย แบบสีเดียวก็ดูสวยครับผม หลายๆสีก็ดูเท่ Mister Flower ฝัน อยากเห็นที่นี่ที่ป้ายรถเมล์ที่กรุงเทพ ทุกแห่งต้องมีพิทูเนียแบบนี้ครับผม ปลูกดอกไม้ไม่ใช่เรื่องยากแต่เรื่องยากคือการดูแลรักษา งบประมาณไม่มี <laughs> อยู่ข้างหลังนู่นก็จะเป็นบิโกเนียครับผม เป็นโทนสูงสวย เหมาะมากที่พัทยาบ้าน Mister Flower ก็ฝันอยากจะ ให้อยู่ตามริมหาดนะครับผมเป็นโทนสูงๆล็อกขาไว้ใช้น็อตล็อกขาได้ครับผม โอเคขอบคุณมากครับที่รับชม Mister Flower ครับ